สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตัก Get Boo อีกแล้ว ห่างหายกันไปค่อนข้างเลยนะ นานเลยนะสำหรับคลิปยาวๆบน YouTube เนาะแต่จริงๆตักก็ยังลงคลิปสั้น คลิป short คลิป reel ใน IG อยู่นะ ก็ถ้าใคร คิดถึงกันก็ไปดู short ดู reel กันได้บ้างเนาะแต่คราวนี้กลับมาแล้วเนาะกับคลิปยาวบน YouTube ก่อนจะไปดูคลิปนี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tak Get Boo ก่อนนะครับ หรือใครจะสนับสนุนช่องเล็กๆของตักก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยที่เป็นตัว S เป็นรูปถุงๆเนาะถุงเงินเนาะจะ Super Thanks กี่บาทก็ได้แล้วความศรัทธาของแต่ละคนเลยแล้วกันนะครับ หรือใครจะสมัครระบบสมาชิกรายเดือนเดือนละ 35 บาทก็สามารถทำได้เช่นกัน สามารถได้รับชม Exclusive Content สำหรับสมาชิกเท่านั้น โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปวันนี้กันเลย คลิปนี้เป็นลองแต่งเนาะแต่ว่าก็คือของ 3 อย่างเนี่ย ถ้าใครตามในเรียกว่าใน IG ตักจะเห็นว่าตักลงมาสักพักแล้วโหน่าจะซื้อมาตั้งแต่น่าจะ 3-4 เดือนที่แล้วแหละ มันก็คงไม่ได้เป็นแบรนด์ใหม่อะไรหรอกนะ แต่ว่ามันขึ้นเข้าไทยแบบโอ้โห full set แบบทางการอะแล้วตักเห็นจาก มันขายอยู่ที่ ในท็อปส์อันนี้ตักได้มาจากในท็อปที่เซ็นทรัลพระราม 9เนอะโหเขามาแบบ full set เลยนะ ก็คือมีทั้งเครื่องสำอางมีทั้งสกินแคร์อ่ะบอกก่อนว่าแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ โอบูเกโอบูเจอ่ะโอบูเจเนาะ OBGE นะ ตอนแรกเราก็อ่านว่าอะไรเนาะก็อ่านจากข้างหลังเนาะเขาบอกว่าแบรนด์นี้อ่านว่า โอบูเจอ่ะโอบูเจนี่ก็จะเป็นเขาเรียกเป็นสกินแคร์แล้วก็เมคอัพที่เขาเป็น marketing นั่นแหละเนาะของสำหรับผู้ชายแหละ แต่ก็เลือกมาทั้งหมด 3 ชิ้น เดี๋ยววันนี้จะมาลองแต่งให้ดูกันละกันเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ลองแต่งวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นอ่ะบอกก่อนละกันว่าวันนี้จะไม่ได้เป็นเชิงรีวิวทดสอบอะไรนะก็อาจจะไม่ได้ทดสอบความติดทนอะไรให้สักเท่าไหร่เนาะก็อาจจะเป็นความประทับใจแรกที่ลองใช้แล้วกันเนาะก็มีทั้งหมด 3 ชิ้น ชิ้นแรกเลยนี่คือตัวเขาเรียกว่าตัวแม่ตัวมัมคือตัว main ของคลิปนี้เลยนี่ก็คือตัว cushion เนาะชื่อตัวนี้คือ OBGE Perfect Om Cushion เนาะเบอร์ 3 ใช่ไหมเบอร์ 3เบอร์เข้มสุดแหละรู้สึกน่าจะเป็นเบอร์เข้มสุดนะเบอร์ Sand เนาะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเนื้อเป็นไง อันที่ 2 เป็นOBGE Easy Pencil Bold Dark Brown อ่ะก็คือเป็น ดินสอเขียนคิ้วเนาะซึ่งเขาจะมี 2 สีหรือ 3 สีนี่แหละ ตักใช้เป็นตักเลือกมาเป็นสี Dark Brown โอเคเดี๋ยวมาลองดูกัน จริงนะไม่ค่อยเขียนคิ้วเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูว่ารอดหรือไม่รอดเนาะอันสุดท้ายก็คือตัวลิปนั่นเองนะ OBGE Mood Change Lip Balm นะ ตัวนี้เป็นสี Natural Red อ่ะรู้สึกว่าจะมีทั้งหมด 2 สีเหมือนกันนะ จะเป็นออกสีแดงกับสีส้มอันนี้เป็นสีแดงเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาว่าเรามาลองกันเลยดีกว่าหน้าตาก็จะลงมาแค่มีแค่กันแดดนะและฉีด facial spray มาแค่นั้นจะได้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดของตัวผลิตภัณฑ์นะเราเป็นคนผิวมันผิววัยอายุ 40 นิดๆเนาะแล้วก็ ปัญหาผิวตักก็คือมีรูขุมขนกว้างบริเวณหน้าแก้มแล้วก็มีฝ้าทั้งสองด้านเนาะทั้งบริเวณหน้าแก้มแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอเป็นคนผิวมันมากๆเนาะตามที่เห็นนี่เนาะ โอเคเดี๋ยวจะเริ่มจากตัวลง cushion ก่อนเลยราคาของทั้งหลายแหละแต่ก็จำไม่ได้แล้วแหละลองไปดูในท็อปสักกันนะทั้งหมดซื้อในท็อปอ่ะตัวนี้ตัวแรกก็คือ OBGE Perfect Om Cushion เนาะมาในตลับสี่เหลี่ยมแต่กำลังสังเกตหลายทีแล้วส่วนใหญ่ที่เป็นแบรนด์ที่เป็น marketing เป็นของผู้ชายอะ cushion เกาหลีอะส่วนใหญ่จะเขาจะออกตลับออกมาเป็นสี่เหลี่ยมนะถ้าเป็นส่วนใหญ่อะลองไปดูในคลิปในช่องตักก็ได้ตักรีวิวไว้หลายแบรนด์แล้วนะสำหรับ cushion ของผู้ชายอะนี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ยังไม่เคยรีวิวนะ OBGE เนาะก็เปิดออกมาก็จะเจอพับแบบนี้ ตัวพับเนาะเป็นสีดำเนาะแล้วก็มีกระจกตรงนี้ตัวพับก็ นุ่มนุ่มดีนะแล้วก็ค่อนข้างมีความเด้งๆนิดหน่อยนุ่มค่อนข้างดีเลยแหละแต่ว่าสัมผัสดีนะแต่ว่าตรงผิวก็ลื่นๆด้วยเนาะก็ค่อนข้างดีนะสัมผัสแรกเนาะประมาณนี้เนาะ เปิดออกมาก็จะเจอกับตัว cushion อ่ะเดี๋ยวแกะตัวฟิล์มออกมาก่อนแกะออกมาแล้วความประทับใจแรกอันแรกคืออะไรวะ มันไม่มีเนื้อ cushion ติดตรงฝาเลยปกติแล้ว cushion อ่ะมันชอบมี cushion ติดตรงบริเวณเนี้ย <laughs> อันนี้ไม่มีเลยเรียบสะอาดเลยอ่ะโอเคเนาะค่อนข้างชอบเนาะ ตัวฟองน้ำก็จะมีคำว่า OBGE อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวลอง ตัวเนื้อฟองน้ำก็ค่อนข้างดุ้มเด้งมือสู้มือเหมือนกันนะอันนี้เป็นเบอร์ 03อ่ะเดี๋ยวจะลอง บนมือนี่ให้กันนะ แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปอะไรให้ดูแบบเป็นจริงจังมากดูหน้ากล้องไปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็คือบางที่บอกว่าไม่ได้เป็นรีวิวอะไรขนาดนั้น ตัวเนื้อก็ อ่ะเนี่ยประมาณนี้ ไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะปกติแล้วอ่ะพวกเครื่องสำอางผู้ชายอ่ะมันจะชอบใส่กลิ่นน้ำหอมแบบสปอร์ตสปอร์ตมา แต่อันนี้เหมือนจะไม่มีน้ำหอมกลิ่นสปอร์ตสปอร์ตนะแล้วก็ตัวสี sand ก็ยังมีออกติ่งส้มอยู่ดีไอ้ติ่งชมพูอยู่ดีนิดๆอ่ะก็มันไม่ได้เหลืองอะไรขนาดนั้นสำหรับเนื้อก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะปกติแล้ว cushion ผู้ชายอาจจะบอกบางๆหน่อยแต่อันนี้ตักรู้สึกว่ามันไม่ได้บางอะไรขนาดนั้นแต่ก็เกลี่ยง่ายอยู่ เนื้อมีความ matte ค่อนข้าง matte ไม่ได้ฉ่ำวาวอะไรขนาดนั้นอ่ะเนาะประมาณนี้ โอเคอ่ะไงเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปสีนี้ให้ดูหน่อยละกันอ่ะนี่คือสีเบอร์ 03โอเคไปเดี๋ยวเราไปลองที่หน้ากันอีกเดี๋ยวแบม ตัว ฟองน้ำดูนะว่ามัน เนื้อ cushion มันออกเนี่ยมาเยอะแค่ไหนอ่ะ แต่ว่าเขา เอาเนื้อ cushion ออกมาไม่เยอะดีอ่ะทำให้เรา control ได้ง่ายอ่ะคืออาจจะต้องเขาเรียกอะไรอาจจะต้องสแตมป์หลายทีหน่อยนะ แต่ข้อดีคือมันไม่แต่ว่ามันไม่น่าจะกินเนื้อ cushion อ่ะเดี๋ยวลองดู แบมบริเวณหน้าแก้มก่อนแล้วกันดูการปกปิดก่อนแล้วกันนะ สำหรับตัวเขาเรียกอะไรนะตัวคุณสมบัติอ่ะแต่อาจจะไม่ได้อ่านอะไรให้ฟังนะเพราะก็เขาไม่ได้บอกอะไรมากเท่าไหร่แต่เดี๋ยวไงจะ พยายาม พูดไประหว่างที่ใช้ไปแล้วกันนะ สำหรับ การปกปิดถือว่าปกปิดดีนะปกติแล้ว cushion ผู้ชายอ่ะจะแบบ ไม่ได้ปกปิดเลยขนาดนั้นนะแต่เนี้ยคือมันทำให้ฝ้าคือจางไปเลยอะ แล้วเนื้อไม่ได้หนาด้วยนะแล้วเนื้อไม่ได้หนาเนื้อไม่ได้หนามาก แล้วก็ตัว cushion เนี่ยเห็นปะไอตัวฟองน้ำอ่ะไม่ได้กิน cushion เท่าไหร่อ่ะมันก็ลงไปที่ผิวเกือบหมดนะอันนี้คือแบมหนึ่งเนี่ยสามารถลงได้เกือบครึ่งหน้าเลยนะ ถามว่ามันบางขนาดนั้นไหมไม่บางนะ แต่พอใช้ไปเรารู้สึกว่าได้กลิ่นน้ำหอมนะ ได้กลิ่นน้ำหอมอยู่แต่มันไม่ได้สปอร์ตขนาดนั้นนะมันเป็นกลิ่นเหมือนสมุนไพรสมุนไพรอ่ะบอกไม่ถูกนะอ่ะเนี่ยแบมหนึ่งสามารถลงได้ครึ่งหน้าเลย เนาะ ถามว่าสีใช้โอเคนะตอนแรกกลัวแบบจะขาวจะวอกจนเกินไปแต่ว่าอันเนี้ยสีกำลังดีคือทำให้ผิวเราสว่างขึ้นนิดนึงอาจจะแค่ครึ่งเฉดอะไรเงี้ยไม่ได้ทำให้ถึงกับน่าเกลียดสำหรับว่า เรื่องของความเขาเรียกนะความฉ่ำความวาวก็ไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นแต่ก็มีความฉ่ำๆอยู่แต่ว่ามันก็ออกเป็น semi matte และออกไปทาง matte matte หน่อยแต่ matte มีความเล่นแสงอยู่นิดหน่อย ความประทับใจแรกถือว่าเฮ้ยชอบมากเลยอะสำหรับตัว OBGE ตัวเนี้ยถือว่าเป็น cushion ผู้ชาย ตัวที่คิดว่าน่าจะประทับใจที่สุดเลยตั้งแต่ที่ใช้มาเนี่ยแต่ว่าคุณผู้หญิงก็ใช้ได้แหละถ้าไม่ได้ worry เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเงี้ยเนี่ยดีมากเลย เนาะประมาณนี้นี่คือครึ่งหน้าที่ลงนะนี่ยังไม่ได้ลงเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวไงจะถ่ายรูปให้ดูครึ่งหน้าที่ลงก็ยังไม่ได้ลง ประมาณนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวลงไปลงทั้งหน้าก่อนเดี๋ยวกลับมาไปลงมาแล้วทั้งหน้าเรียบร้อยอ่ะ นี่คือลงแล้วข้างนี้ก็ใช้แบมเดียวเหมือนกันนะแล้วก็ลงก็จะได้ ประมาณนี้ อ่ะให้ดูหน้ากล้องเลยแล้วกันนะอันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูนะ ก็ประทับใจมากนะแต่พอเราลงทั้งหน้ามันมีกลิ่นน้ำหอมนะเพื่อนๆแต่ถ้าไม่แน่ใจมันกลิ่นน้ำหอมจากธรรมชาติอะไรหรือเปล่าแต่ว่าความชอบอย่างที่บอกไปเป็นแบรนด์แรกเลยมั้งที่เจอที่เขาไม่ได้ใส่กลิ่นน้ำหอมแบบสปอร์ตมามันเป็นกลิ่นแบบสมุนไพรสมุนไพรอ่ะอันนี้ชอบมากเลยแล้วก็ เนื้อตัว cushion ใช้เวลาเซ็ตกำลังดีตอนนี้เซ็ตละครั้งนี้ตักลงไปแล้วเซ็ตแล้วใช่ปะแล้วก็เนื้อมีความ matte แต่เป็น matte ไม่ได้เป็น matte จ๋าขนาดตัวนี้ไม่ได้เป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งออกนะแต่ว่าเขาออกมาหลายปีแล้วล่ะโอ้โหน่าจะ 2-3 ปีหรือ4 ปี up อะแต่เขาว่าแต่ว่าเนื้อเขายังไม่ได้เนื้อเขาไม่ได้ล้าสมัยอะก็เป็นเนื้อที่แบบปัจจุบันอยู่อะเห็นป่ะเนาะมีความฉ่ำๆนิดนึงไม่ใช่ฉ่ำๆหรอกเล่นแสงนิดนึงเนาะแต่ก็เนื้อเป็นค่อนข้าง matte การปกปิดค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็ลงง่ายลงง่ายมากๆอ่ะเห็นไหมแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็มันก็ถ้าเราปาดอะตรงบริเวณบางบริเวณที่รักมีความ ผิวมันๆเยอะๆอ่ะมันก็อาจจะยังแบบหลุดๆติดมืออยู่นะนั้นก็รอให้เวลาเซตหน่อยละกันอาจจะใช้เวลาเซตประมาณนึงแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เวลาเซตนานจนเกินไปกลางๆเนาะ ส่วนอื่นลงง่ายมาก ลงง่ายจริงๆ แล้วก็อย่างที่บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเขาเรียกอะไรตัวพับอ่ะไม่กินเลยอ่ะเนี่ยไม่ได้กินตัวเนื้อเลยอ่ะแล้วทำว่าเวลามันออกมาเนื้อ cushion ที่มันออกมาพอมันไม่เยอะอ่ะ ทำให้เรา control เวลาลง control ง่ายขึ้นนะแล้วก็อย่างที่บอกลงง่ายขึ้นด้วยตัวพับนี่แหละ เนี่ยมันก็กำลังดีให้มันผิวมันไม่ได้ดูแบบ ผิวมันเป็นเรื่องงาน cushion จนเกินไปอ่ะงานแบบเขาเรียกอะไรงานแบบปกปิดแบบว่าเปลี่ยนผิวอะไรขนาดนั้นมันก็ยังมีความเป็นผิวของเราอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ผิวจ๋าขนาดนั้นนะนึกออกปะก็คือกลางๆอ่ะก็คือรู้ไหมว่าลง cushion รู้แต่มันก็ไม่ได้หนาไม่ได้ cover ปกปิดขนาดนั้นประมาณนี้ โอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวไปลอง2ตัวที่เหลือเลยละกันไปที่งานคิ้วก่อนละกันแล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยงานลิปนะงานคิ้วก็อย่างที่บอกว่าเราใช้เป็น OBGE CC Easy Pencil Bowl สี Dark Brown อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในลักษณะแท่งเขาจะเล็กๆเรียวๆแบบนี้เลยอ่ะมี2หัวนะมี2ด้านตามสไตล์ที่เขียนคิ้วก็คือด้านหนึ่งเป็น spoolie อ่ะใช่ปะเขาเรียก spoolie ป่ะถ้าเรียกผิดขออภัยนะแล้วก็ตัวเขียนคิ้วนี่จะเป็นลักษณะเป็นหมุนเข้าหมุนออกได้อ่ะหมุนเข้าหมุนออกได้นะ เนาะ อ่ะเดี๋ยวเขียนบนมือให้ดูก่อนละกันนะว่าเนื้อสีเป็นยังไง หัวเล็กมากเลยนะคือจะต้องบอกว่าหัวเขาเล็กมากเนี่ยไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าหัวเล็กมากเนี่ยแล้วเวลาลงเราอาจจะ control ลงได้ง่ายอ่ะไม่แน่ใจนะเพราะเราก็ไม่ได้เขียน อะไรขนาดนั้นอ่ะอันนี้คือสี dark brown เนาะสีก็จะออกเป็นน้ำตาลเข้มๆเนาะประมาณนี้เนาะโอเคอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเกลี่ยให้ดู เนี่ยก็เกลี่ยแล้วก็ สีมันก็ ดูเป็นธรรมชาติดีนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเขียนกันดีเนื่องจากเป็นงานคิ้วก็ขอซูมเข้ามาอีกแล้วกันเนาะอ่ะ คิ้วตากาเป็นคนคิ้วเป็นคิ้วชินจังคือคิ้ว <laughs> เขาเรียกว่าคิ้วอะไรคือเป็นคนคิ้วหนาอยู่แล้วดังนั้นเวลาตักลงอ่ะ สังเกตว่าตักเป็นคนคิ้วหนาอยู่แล้วดังนั้นเวลาตักลงอ่ะตักจะลงแค่บริเวณปลายๆนิดหน่อยเสริมๆตรงเนี้ย กับตรงหัวไม่งั้นมันจะเข้มไปกว่าอีกแล้วนี่แต่คือตักไม่มีการโกนอะไรทั้งสิ้นนะอาจจะเคยโกนนะแต่ตอนเนี้ยที่นักที่ถ่ายเนี่ยไม่ได้โกนอะไรทั้งสิ้นโอเคเดี๋ยวลองมา วาดกันแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าเป็นมือสมัครเล่นนะจะบอกเลยว่าทำผิดทำถูกไงก็อย่าด่ากันแล้วกันนะก็แนะนำกันได้เนาะก็จะใช้ spoolie เขาเรียกอะไรตัดแต่งทรงก่อนแล้วกันนะให้มันขึ้นไป เนาะประมาณนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเขียนอาจจะเขียนแค่บริเวณเขาเรียกว่าบริเวณตรง ปลายคิ้วตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาออกมายังเนี่ยอ่ะก็จะค่อยๆสะกิดนะ จะเติมให้มัน เขาเรียกอะไรเติมให้มันเข้มขึ้นบริเวณปลายคิ้ว เราจะวาดเติมบริเวณตรงนี้เห็นปะเราจะวาดเติมบริเวณตรงนี้ เนาะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ตรงท้องคิ้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะเห็นว่าบริเวณตรงนี้ คิ้วเราจะหายไปใช่ป่ะแล้วก็จะเติมตรงนี้ให้มันเต็มขึ้น อ่ะวาด เห็นป่ะมันก็จะเพิ่มมันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นป่ะ เนี่ยเห็นป่ะมันจะชินจังมากขึ้นดังนั้นเห็นป่ะตรงเนี้ยจะเทียบกันเห็นป่ะอันนี้คือยังไม่ได้ลงตรงเนี้ยแต่ตรงท้องคิ้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็จะหายไปด้านเนี้ยลงแล้วเห็นป่ะ ด้านนี้ไม่ลงเห็นป่ะมันก็จะแบบดูเข้มขึ้นใช่ป่ะแต่ก็จะเติมให้มันเติมให้มันเต็มบริเวณตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใช้สปูลี่ปัดอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเราจะใช้เติมบริเวณแค่ตรงบริเวณหาง ปลายคิ้วแค่ตรงนี้นะแค่ตรงนี้ แค่ตรงนี้ตรงหัวเนี่ยเราอาจจะแค่เติมแค่นิดหน่อยอ่ะเติมแค่นิดหน่อย จะเติมแค่นิดเดียว อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะใช้สปูลี่เนาะในการ แต่ว่าอันเนี้ยใช้ง่ายนะมือใหม่ก็ใช้ได้เพราะว่าตัวสีมันเป็นธรรมชาติแล้วก็หัวมันค่อนข้างเล็กทำให้เราแบบ control ได้ค่อนข้างดีอ่ะเนาะ อ่ะโอเคนี่คืองานคิ้วอ่ะนี่เขียนแล้วนะจะเห็นว่าพอเขียนแล้วอะ <laughs> เราเป็นคนคิ้วเขาเรียกอะไรคิ้วเยอะอยู่แล้วเนาะแต่ก็จะไม่ได้เขียนแบบเยอะอะไรตรงไหนนะจะเขียนบริเวณแค่ตรงปลายตาไม่ปลายหางคิ้วเนาะแล้วก็ท้องคิ้วแค่ตรงนี้ก็กรีดนิดหน่อย เนาะ โอเคประมาณนี้อ่ะให้ดูแบบวงกว้างกลับมาเหมือนเดิมอ่ะนี่คืองานคิ้วที่เขียนแล้ว ทั้งสองข้าง ได้ประมาณนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราไปงานสุดท้ายงานปากคือ OBGE Mood Change Lip Balm ตัวนี้เป็นสี สีอะไรนะสี Natural Red อ่ะโอเคเดี๋ยวเราคิดว่าตัวนี้ได้ใช้ลงทั้งแก้มทั้งปากลักษณะเป็นแบบนี้อ่ะ โดยลักษณะส่วนใหญ่อะลิปบาล์มที่เป็นแบรนด์ของผู้ชายอะนะลิปบาล์มเนี่ยสังเกตเขาจะเป็นแบบนี้คือข้างๆเนี่ยมันตัวข้างๆรอบๆอะมันจะเป็นลิปบาล์มไม่มีสีแต่ไอสีมันจะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางเห็นปะเดี๋ยวจะเขียนเดี๋ยวจะให้นั่นให้ดู เนี่ยเห็นไหมดังนั้นเวลามันออกมามันก็จะออกเป็นสี แดงๆเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง เห็นไหม มันก็จะออกมาเป็นแดงเรื่อยๆเห็นปะ เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวตั๊กจะใช้ตัวนี้ทาปากเนาะทาไปเลยตอนนี้แหละเพราะว่ามันเป็นเหมือนลิปบาล์มสีมันก็ไม่ได้แบบว่า อลังการงานสร้างอะไรขนาดนั้นหรอก เห็นปะนี่คือลงแล้วเมื่อกี้ริมฝีปากล่างลงแล้วริมฝีปากลงบนยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวลงริมฝีปากบน ก็มีกลิ่นความ mint mint เบอร์รี่เบอร์รี่อ่ะ ตัวลิปแต่ว่าเขามีเป็นลิปบาล์มที่มีความชุ่มชื้นดี แล้วก็มีสีกำลังดีดังนั้นแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชายที่ไม่ได้แต่งหน้าวันไหนไม่ได้แต่งหน้า ก็ลงแค่นี้ก็ได้ เนี่ยแต่ว่าเขาก็ให้สีที่แบบดูปากมีสุขภาพดีขึ้นอ่ะ มีสีเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวก็ขออนุญาตทาแก้มด้วยแล้วกันนะ ไม่รู้มันเหมาะไม่เหมาะนะ แต่ว่าทาเลยแล้วกัน เพราะว่ามัน เดี๋ยวจะทาจะปืดไปเลยนะ เพราะสีมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เห็นปะ เห็นไหมจะปืดไปแล้วกันนะ เพราะว่าสีไม่เยอะเท่าไหร่เราเกลี่ยเอา เนี่ยสีมันเรื่อยๆสีมันสวยว่ะ เวลามาทาแก้มมันสวยว่ะ อ่ะ แล้วก็เกลี่ยเอา ให้แก้มเรามีสีนิดนึง ได้ว่ะ perfect อยู่อ่ะ โอเค ดังนั้น finish look นี่ประมาณนี้เลย เนี่ยคงไม่ได้ทำอะไรละเนี่ย finish look ให้ดูเลย นี่คือ finish look ที่ใช้ 3 อย่างใช้แค่นี้เอง โอเค เดี๋ยวก็จะเขาเรียกนะฉีด facial spray เพิ่มนิดนึงแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวกลับมาเนาะเราไปฉีด facial spray เพิ่มมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นหน้ากล้องนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำทั้งหมด แล้วก็ไปฉีด facial spray มาเห็นไหม finish look ของวันนี้ต้องบอกว่าสามตัวเนี้ย เป็น combination ที่ชอบมากเลยชอบหมดเลยทุกตัว ดังนั้น ถ้าคุณผู้ชายนะถ้าแนะนำเลย ถ้าไม่อยากจะอะไรมากนะ บอกเลย 3 ตัวเนี้ยจบ แล้วก็แต่งได้อย่างนี้เลยง่าย แค่นี้เองเนาะแล้วก็มันทำให้เขาเรียกอะไรนะทำให้เราดูแต่งหน้าแล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็คือไม่ได้เยอะจนเกินไปอ่ะอ่ะเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะจนเกินไป แค่มีตัวเนี้ยอ่ะ cushion อ่ะเดี๋ยวไล่ไปทีละตัวอย่างที่บอกว่าคลิปนี้ไม่ได้คลิปรีวิวนะ แต่ว่าเป็นแต่งให้ดูแล้วกัน ก็จะสรุปสั้นๆแล้วกันอ่ะตัวแรกเนาะตัว cushion ตัวนี้ตัว OBGE Perfect Om Cushion 43เบอร์3เบอร์สี sand ตอนเป็นคนสี NP ประมาณ30-35 ใช้ได้ โอเคเลยตัวนี้แล้วก็ลงอย่างที่บอกไปทุกอย่างในคลิปไปดูแล้วกันนะสรุปก็คือลงง่ายเนาะลงง่าย ตัวพับควบคุมตัว cushion ออกมาได้ดี ไม่เยอะจนเกินไปทำให้ลงง่าย เนื้อเป็น finish แบบ matte semi matte ค่อนข้าง matte แต่มีความเล่นแสงอยู่นิดหน่อยนะ ลงง่าย มีกลิ่นน้ำหอมเป็นแบบสมุนไพรหน่อยปกปิดค่อนข้างดีโอเค ได้งานออกมาไม่ได้ผิวจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูหนาจนเกินไปเนาะประมาณนี้อ่ะตัวนี้OBGE Easy Pencil สี dark brown โอเค เขียนง่าย หัวเล็กเนาะมี spoolie ให้เขียนเล็กค่อยๆ เขียนไป คนเขียนมือใหม่ก็เขียนง่ายเพราะหัวเล็กมากๆ แล้วก็สีค่อนข้างชัดเนาะเนี่ยอ่ะแล้วก็เขียนแค่นิดหน่อยก็ได้ประมาณนี้ ส่วนตัวลิปนี่แนะนำเลยอ่ะมันมี2สีถ้าใครชอบสีที่อาจจะไม่ได้ แต่ว่าสีที่เป็นสี orange อะสีอาจจะไม่ได้ชัดขนาดนี้ แต่นี่ขนาดสีเล็กก็ยังไม่ได้ชัดมากนะ ดังนั้นใครอยากให้ปากมีสุขภาพดีขึ้น ไม่ได้สีจนโอ้โหจนเกินไปไม่อยากให้ปากแดงแจ๊ดแดงจ๋าอะไรเงี้ยแล้วก็ลงง่าย ลงได้ทั้งแก้ม ลงได้ทั้งปากเนี่ยพอลงแก้มก็จะมีความเรื่อยๆหน่อยสวยดี ก็จะได้ประมาณนี้ finish look ออกมาได้ประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูพูดตั้งนานไม่ได้ขึ้นรูปให้ดูเนาะ finish look ที่ได้ประมาณนี้ โอเค สรุปทีเลยถ้าดังนั้น แนะนำเลยไปดูที่ท็อปนะ แล้วก็รีบซื้อตะกัวมันจะออกไปจาก <laughs> ก็เลยออกไปจากบูธอ่ะเออมันอาจจะไม่ได้ขายดีขนาดนั้นเป็นแบรนด์ที่แบบไม่ได้มีใครรู้จักมากอะเออแต่เราว่า 3 ตัวนี้เป็น combination ที่ เสียงนกนะ <laughs> ตัว3ตัวนี้เป็น combination ที่ค่อนข้างดีเลย ไปซื้อเถอะแต่ว่าพกติดตัวไป โอเค work มาก ๆ แล้วก็เดี๋ยวตั๊กเนี่ยจะไปมีไป staycation เสาร์อาทิตย์เนี่ยที่จะถึงเนี่ย คิดว่าเดี๋ยวแต่งหน้าก็จะเอา 3 ตัว3ตัวนี้ไปแค่นี้แหละ แต่งหน้าจบพอเนาะก็ได้ลุคประมาณนี้ ดังนั้นคลิปลองใช้ 3 ตัวสำหรับตัวแบรนด์ OBGE เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ ถือว่า 3 ตัวจบจริง ๆ จ้า โอเค ถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Tak Get Boo นะครับ แล้วก็ช่อง Tak Get Boo ของตักมีปุ่ม Super Thanks แล้ว ใครอยากสนับสนุนช่องเล็กๆของตักสามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย แล้วก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ